พรรคพลังประชารัฐเบอร์
37
ไอ้ยะเยี่ยม
เยี่ยม
สุดยอดนะครับผมขอพูดเป็นเรื่องใหญ่ๆที่ท่านแก้ไขไม่ได้ขึ้นไป ทั้งแต่ละเรื่องที่ท่านพูดนะครับและหน่วยงานจะต้องตอบคำถามท่านสสภายใน1 เดือน และต้องส่งเจ้าหน้าที่มาดูแลแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพ่อแม่ นะครับจะเห็น ขอบคุณครับ
สวดสวด
ขอบคุณครับบทก่อน
ครับพี่น้องครับ พร้อมกำลังใจที่ดีงามที่มีให้กันและกันนะครับ ฝากสุรศักดิ์ถามนะครับวันที่ 14 พฤษภาคม 2566
สคนที่รับใส่พ่อแม่พี่น้องเฮานะคะด้วยความมุ่งมั่นความมุ่งมั่นตั้งใจพี่น้องนะคะ4 ปีที่ผ่านมานะคะท่านเฮ็ดอีหยังให้กับพ่อแม่พี่น้องเฮานะคะ4 ปีที่ผ่านมาเราสร้างอีหยังให้พี่น้องเห็นนะคะเนาะอีก4 ปีทางหน้าถ้าพี่น้องอยากเห็นนะคะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้ำค่ะ เขาคู่หากาเบอร์ สุรศักดิ์ชินวัตรต้องเบอร์สสสักแก้วเขต3ต้องเบอร์
น้องเฮ้าในเขต3นะครับเนาะเพื่อที่ เอาผลงานรู้ได้เห็นได้ทราบแล้วก็จะได้ ให้เพิ่นเฮ็ดงานต่อ
แมนค่ะ
นะครับ
ส่วนหนึ่งก็เป็นผลการทำงานรวม ได้บ่ได้ ดังอีกคำถามหนึ่ง
แน่นอน
หลายโครงการที่ท่านยังค้างอยู่ก็อยากจะฝากนะครับพี่น้องตำบลหนองแวงอำเภอโนนสูงนะครับอยากให้ท่าน
มุ่งมั่นตั้งใจของเพิ่นแมนบอพี่น้องน้ำถนนหนทางแมนบอไฟฟ้าเข้าถึงค่ะพี่น้องนะคะเชื่อว่าพี่น้องเฮาหูจักเป็นอย่างดีนะคะกลางแปลงเฮานะคะได้เห็นมือนี้อยู่เป็นกำลังใจให้กันอยู่น้ำกันก่อนเนาะค่ะพี่น้องหิวเข่าวกับหิวน้ำกันสะก่อนนะคะเนาะพี่น้องเฮาอย่าลืมไปใช้สิทธิ์ไปใช้เสียงนะคะเลือกคนดีเข้าสภามารับใส่พ่อแม่พี่น้องสามเบอร์ ตัวอีหลีเนาะพี่น้องเฮาเอาอีกสีหนึ่งอีกสีหนึ่งพรรคพลังประชารัฐดีเบอร์ อยู่นะคะเนาะ
นะครับผลงานของท่านตรงนี้ครับถ้ามาฉายเนี่ยประมาณ2
จ้าเป็นกำลังใจ
วันก็ไม่จบเนาะนี่คือบางส่วนนะครับบางส่วนท่านก็บอกว่าตาดู
ปีกับหนึ่งสมัยเพิ่นนำปัญหาของพี่น้องเฮาที่ใหญ่แก้ไขยากพี่น้องแม่พี่น้องเฮาตำบลหนองแวงเป็นอย่างดีอยากสิเบิ่งหนังกลางแปลงให้ยังค่ะ
ขัดแย้ง รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักสักทาง ปรองดองหัวใจ ต้องทำให้ได้ต้องทำให้ได้รักกั ง รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา
บริเวณพื้นที่ตรงนี้มีน้ำที่ขุ่น มีตะกอน มาก มีความไม่ใสสะอาด นะครับ เพราะฉะนั้น 2 กันยายน 2562 ได้เข้าไปสำรวจออกแบบมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ บัดนี้เตรียมตั้งงบประมาณถึง 143 ล้านเพื่อเตรียมขยายเขต
นะคอยทำข่าวนะครับ